เคยสงสัยกันไหมครับว่า คนในโลกโปเกมอนกินอะไรกัน ที่พวกพี่ชิหรือพวกพ้องกินกันระหว่างทาง ที่ทาเคชินำมาทำอาหาร ต้องมีตังหงิดบ้างแหละว่า เนื้อที่กินมันเนื้ออะไร ผมเลยไปลอง research ว่าในโลกของโปเกมอนเนี่ยมนุษย์กินตัวอะไรได้บ้าง โดยที่ส่วนมากจะอิงจาก Pokedex เป็นหลัก เพราะผมไม่ค่อยอยากมั่ว โดยที่ผมจะแบ่งเป็น3 section จะมีของคาว ผักผลไม้ ของหวาน แค่มาบอกเฉยๆว่าตัวไหนกินได้มากอาจจะน่าเบื่อไปหน่อย ผมขอให้คะแนนความน่ากินด้วยละกัน ส่วนใครอยากให้คะแนนด้วยก็พิมพ์ได้ในคอมเมนต์นะครับ ไปเริ่มกันดีกว่า มาเริ่มที่ของคาวกันก่อน แชนซี่ โปเกมอนไข่ ไข่ตรงท้องของมันเนี่ยเราสามารถกินได้นะครับ และยังมีบอกอีกด้วยว่าไข่ของแชนซี่มีคุณค่าโภชนาการที่สูง ทั้งสามารถรักษาการเจ็บได้ ทำให้มีความสุขได้ และยังโคตรอร่อยอีกด้วย ดูแล้วน่าเอาไปทำหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันก็แค่ไข่อะเนาะ เอาไป4เต็ม5พอ สโลโป๊ก ส่วนมากเราจะกินหางของมัน ถึงขนาดที่ว่าในโปเกมอนภาค 2 แก๊งล็อกเก็ตรับรอบขายหางของมัน แสดงว่ามันต้องมี demand ที่ค่อนข้างสูง และยังไม่พอหางของมันสามารถใช้ตกปลาได้ด้วย เท่ากับว่ามันอร่อยสำหรับทั้งคนและก็โปเกมอน และภายหลังใน Pokedex บอกว่าหางของมันสามารถงอกกลับมาใหม่ได้ ทำให้ความสงสารในตอนเด็กของผมเนี่ยหายไปเลย ส่วนรสชาติของมันก็คงจะอร่อยมั้ง ส่วนตัวผมไม่เคยกินหางของสัตว์มาก่อน ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เอาไป3เต็ม5 ฟาเฟช โปเกมอนเป็ด ฟาเฟชเกือบที่สูญพันธุ์เพราะว่ามันมีรสชาติที่อร่อยมาก ยิ่งถ้าคู่กับต้นหอมของมันแล้ว รสชาติของมันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น ผมว่ารสชาติมันน่าจะเหมือนเป็ดบ้านเราแหละ พอพูดแล้วนึกถึง MK เลย เอาไป4เต็ม5เพราะว่าหน้าตามันตลกไปหน่อย มาจิคาร์ฟอันนี้ไม่ได้มีใน Pokedex แต่ว่าในอนิเมะก็มีฉากที่พี่ชิแล้วก็ทาเคชินึกถึงซาชิมิมาจิคาร์ฟอยู่ ด้วยความที่ผมเองก็ชอบกินบุฟเฟ่แซลมอนอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ปฏิเสธจานนี้ไม่ได้เลย เอาไป4เต็ม5 ชาปิโด โปเกมอนฉลาม ด้วยความที่ครีบของมันเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมาก ทำให้โดนล่าจนเกือบสูญพันธุ์เลยทีเดียว ผมไม่รู้ว่ารสชาติของครีบปลาเป็นยังไง เลยไม่รู้ว่ามันน่ากินสำหรับผมไหม เอากลางๆไป2เต็ม5 แครบบอลเลอร์ โปเกมอนแก๊งปู โดยที่แครบบอลเลอร์เนี่ยชอบต่อยมาก เพราะแบบมันอิงจากนักมวยอ่ะ มันต่อยจนกล้ามของมันเนี่ยตกลงแล้วค่อยงอกกลับมาใหม่ แล้วก็มีมือดีเนี่ยไปชิมกล้ามที่ตกลงมาด้วยนะ แถมอร่อยอีกด้วย คิดสภาพเหมือนเราไปกินมือนักมวยอ่ะที่แบบชุ่มเหงื่อ แต่เอ๊ะ โปเกมอนมีเหงื่อไหมนะ เอาไป2เต็ม5 คลิงเกอร์ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าศาสตราจารย์โอ๊กเนี่ยบอกว่าเราสามารถกินแคบบี้ได้ แต่คุณดูเมนูนี้สิ มันเอาก้ามคิงเลอร์มา แถมยังไม่รู้ว่าไอ้ตรงบนจานเนี่ยมันแครอทหรือว่าหัวคิงเกอร์ แม่งโคตรสยองอะ่ะ ถ้าเอาเมนูเนี่ยมาวางข้างหน้า มันจะน่ากลัวไปไหมอ่ะ เหมือนเอาศพคิงเกอร์มาวางเลย ผมไม่กล้ากิน แต่อย่างน้อยมันก็ปูวะ เอาไป1 เต็ม 5 บาลัสเวดาโปเกมอนตัวนี้อิงมาจากปลาบารักคูด้า แถมยังบอกว่าเนื้อโปเกมอนตัวเนี้ยรสชาติอร่อยอย่างน่าตกใจ ถ้าเป็นในเกมหน้าตามันก็ดูกินได้นะ ไม่ค่อยน่ากลัว แต่พอผมลองไป search ปลาบารักคูด้า โอ้โห หน้าตามันน่ากลัวมาก แถมตัวอย่างใหญ่ และหลังจากที่ไปดูคอมเมนต์ใน Reddit เขาก็บอกว่าปลาตัวเนี้ยมีพิษอีกด้วย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนละตัวกับโปเกมอน แต่พอไปอ่านแล้วไม่ค่อยอยากกินเลยอะเอาไป1 เต็ม 5 บาสคูลิน อาหารปลาประจำภูมิภาคอิชู โดยที่ร่างแดงจะมีเนื้อที่ค่อนข้างมัน และร่างฟ้าจะมีรสชาติที่เบา แถมยังเคยเป็นอาหารสามัญที่คนในภูมิภาคกินอีกด้วย เป็นโปเกมอนที่เราสามารถเลือกสรรรสชาติที่เราชอบได้ น่าจะหากินไม่ยาก เอาไป 5 เต็ม 5 ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะน่ากลัวไปนิดนึง คลอเชอร์ โปเกมอน lobster ดีนะ ที่โปเกมอนส่วนมากสามารถงอกอวัยวะกลับมาได้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน กล้ามของคลอเชอร์จะหลุดเป็นบางครั้งบางคราว รสชาติของมันนี่อร่อยมากๆ มันเนื้อล็อบสเตอร์คุณ ใครจะไม่กินบ้างอ่ะ ยิ่งสี shiny คือตอนสุกแล้วอ่ะ ใครจะอดใจไหว เอาไป 5 เต็ม 5 คลอดอน เคสเดียวกับคลอเชอร์ กล้ามของคลอดอนจะหลุดเป็นบางครั้ง แต่ต่างจากตัวอื่นที่กลิ่นของมันเหม็น และรสชาติห่วย พูดขนาดนี้เอาไป0 เต็ม 5นักคลีโปเกมอนหินเกลือ นับว่าเป็นของคาวไหมน่าจะรสชาติเหมือนเกลือปกติในโลกของเราเนี่ยแหละ และในโปเกเด็กยังบอกไว้ว่า มีโปเกมอนหลายตัวมาเพื่อที่จะเลียมันอีกด้วย ถึงขนาดที่ว่ามีโปเกมอนหลายตัวมาลุมเนี่ย ก็น่าลิ้มลองเหมือนกันนะ แต่มันก็แค่เกลือ เอาไป3 เต็ม 5 เวลูซ่า เป็นโปเกมอนที่ชาวพาวเดียกินกันอยู่แล้ว เพราะว่าเวลูซ่าสามารถทิ้งเนื้อของตัวเอง เพื่อเพิ่มพลังจิตและความเร็วของมันได้ แถมยังมีบอกอีกด้วยว่า เนื้อของมันอร่อยอีกด้วย เป็นการกินโปเกมอนที่ไม่รู้สึกผิดเลย เพราะยังไงเราก็ไม่ต้องไปชำแหละเนื้อมันออกมา แถมเนื้อปลายังไงก็ต้องอร่อยอยู่แล้วปะถึงแม้ว่าหน้าตามันจะน่ากลัวไปหน่อย เอาไป4 เต็ม 5 คลาฟโปเกมอนปู ก้ามของคลาฟถูกเอาไปทำเป็นเมนูขายในร้านอาหาร แถมยังมีขายแยกสดๆอีกด้วย ถึงแม้ว่าก้ามของมันสามารถงอกกลับมาใหม่ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่รสชาติของมันก็คือปูอะและผมชอบปู เอาไป4 เต็ม 5 ต่อไปเป็นประเภทผักและผลไม้ ชัคเคิลตัวนี้เราจะไม่ได้กินเนื้อหนังของมัน แต่เราจะกินน้ำในตัวของมัน เพราะว่าชัคเคิลจะเก็บเบอร์รี่ไว้ในกระดองของมัน แล้วเบอร์รี่เนี่ยจะไปผสมกับของเหลวในร่างกายมัน จนออกมาเป็นน้ำผลไม้ โอเค ถึงแม้ว่ามันจะเป็นน้ำผลไม้ก็เถอะ แต่เหมือนกับว่าเรากินของเหลวของมันด้วยไหมอะ มันจะรู้สึกหยิ่ยๆไหม เอาไป2เต็ม5เพราะว่ามันหยิ่ยไปหน่อย ริบอมบี ริบอมบีจะรวมเกสรของมันเป็นปุย บางครั้งใช้ในการต่อสู้ บางคนก็เอาไปทำเป็นอาหาร มันเต็มไปด้วยสารอาหาร และถูกนำไปขายอยู่เป็นบ่อยครั้ง คือที่ผมสงสัยว่าถูกนำไปใช้ในการต่อสู้ด้วยเนี่ย แล้วตอนเรากินเราจะเจ็บไหมวะ เอาไป2เต็ม5โทเปียส กล้วย ลิงเห็นกล้วย ลิงชอบกล้วย ลิงให้5เต็ม5แคปสคิด โปเกมอนพริก ตัวนี้แปลกหน่อย เราไม่ได้กินตัวของโปเกมอน เรากินฟันของมัน จะพูดว่ากินก็ไม่ถูก เพราะว่าชาวพาวเดียเนี่ย เอาฟันของมันมาขูด เพื่อเพิ่มรสเผ็ดให้กับอาหาร คือมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ ปลูกพริกปกติไม่ได้เหรอ เอาไป0เต็ม5สโมลีฟ โปเกมอนน้ำมันมะกอก โปเกมอนตัวนี้สามารถผลิตน้ำมันมะกอกได้จากขนที่อยู่บนหัวของมัน คือผมไม่ได้ติดอะไรกับน้ำมันมะกอกนะ แต่ Uncle Roger เขาไม่ให้ผ่าน
ไฮยา
ผมก็ขอเสียใจด้วยนะ เจมี่สโมลีฟออยเอาไป1เต็ม5
ฟุยโย
โทสกู โปเกมอนเห็ดหูหนู จะมีส่วนผิวของร่างกายที่หลุดออกมา มันเคี้ยวเพลินและอร่อยเป็นอย่างมาก คือผมเข้าใจว่ามันน่าจะอร่อย แต่ถ้าเกิดว่าเดินไปเก็บชิ้นส่วนของร่างกายของโปเกมอนที่ตกพื้นแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกแย่ไปหน่อยไหม ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบกินเห็ดด้วย เอาไป1เต็ม5ประเภทสุดท้ายของหวาน คอมบี โปเกมอนผึ้ง แล้วปกติผึ้งผลิตอะไรล่ะครับ แน่นอนก็ต้องเป็นน้ำผึ้ง เป็นอาหารที่อร่อยทั้งสำหรับโปเกมอนและมนุษย์ และยังมีบอกด้วยว่า แต่ละลังจะมีรสชาติที่แตกต่างกันอีกด้วย เอาไป4เต็ม5เลย เชอรูบี้ โปเกมอนเชอรี่ ที่เห็นด้านหลังของเชอรูบี้คือผลเชอรี่นะครับ โดยปกติเชอรูบี้จะกินไอตัวด้านหลังเพื่อวิวัฒนาการ แต่ว่าโปเกมอนหรือคนเองก็สามารถกินได้ด้วย มันเต็มไปด้วยสารอาหาร แถมยังรสชาติอร่อยอีกด้วย อาจจะรู้สึกผิดนิดหน่อยที่ต้องเป็นเด็ดมา ก็คนมันอยากลอง เอาไป3เต็ม5สเวอร์ลิก โปเกมอนสายไหม สเวอร์ลิกจะกินแต่ของหวานเท่านั้น ทำให้ขนของมันมีรสชาติที่หวานเหมือนกับสายไหม ผมไม่ได้ชอบสายไหมขนาดนั้น เพราะว่ามันหวานเกินไปสำหรับผม เอาไป2เต็ม5วานิลุก ไอ้นี่ไม่มีบอกในโปเกเด็กว่าเรากินได้ แต่เราก็น่าจะเดาได้แหละว่าเราสามารถกินได้ แต่คือมันก็เหมือนกับว่าเรากินมันสดๆเลย เพราะว่าตัวมันก็เป็นไอติม แอบน่ากลัวอยู่นะ เอาไป2เต็ม5ไมเคอรี่โปเกมอนครีม ร่างกายของมันทำมาจากครีม เราสามารถนำครีมไปทำอาหารได้เช่นเค้ก หรือสามารถกินสดๆได้ แถมยังมีหลายรสชาติให้เลือกอีกด้วย ถูกใจคนรักความหวาน ถ้าเป็นรสชาติที่ชอบ ผมให้ไปเลย 5 เต็ม 5 รัตโชนึกว่าจะเป็นเมนูนกใช่ไหมล่ะครับ ไม่ใช่ครับผม คราวนี้จะเป็นตัวของรัง รังของมันเป็นอาหารที่อร่อย และเป็นที่นิยมอย่างมาก เนื่องจากว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยมีความกรุบกรอบ ผมเองก็ไม่เคยกินรังนกแฮะ เคยกินแต่แบรนด์รังนกแท้อะไม่รู้มันเหมือนกันไหม รสชาติมันก็อร่อยละมั้ง เอาไป3เต็ม5ฟีโดโปเกมอนแป้ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแป้ง แต่เราก็ไม่ได้กินฟีโดโดยตรงนะ แต่ว่าเราจะกินยีสต์ของมันที่ออกมาจากลมหายใจของมัน ในฐานะที่ผมเป็นคนรักแป้งอยู่แล้ว การที่มีโปเกมอนที่สามารถผลิตแป้งได้ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่กว่าจะเป็นเมนูได้ก็ลำบากหน่อย เพราะผมทำไม่เป็น เอาไปเลย3เต็ม5 แอปเปิลตันโปเกมอนแอปเปิลมองไกลๆก็น่ากินแล้วตัวเนี้ย เพราะว่ารูปร่างมันเหมือนพาย แถมยังเป็นโปเกมอนแอปเปิลรวมกันเป็นพายแอปเปิลแถมใน Pokedex ยังบอกอีกว่าร่างกายของมันปกคลุมไปด้วยน้ำหวาน และหนังที่หลังของมันอร่อยมาก เด็กๆชอบเอาไปกินเป็นขนม ถ้าเป็นผมผมคงทำแบบเดียวกัน เอาไปเลย5เต็ม5จริงๆจะมีพวกโปเกมอนที่สามารถนำมาทำเป็นยาได้ด้วยเช่น กาไบหรือซีด้า แต่คือเราจะไม่ได้กินมันไง เรากินมันเพราะว่าเราไม่สบายเลยก็ต้องกินยา ผมน่าจะเอามาไม่หมดเพราะว่าโปเกมอนมันมีพันกว่าตัวเนาะ อาจจะมีตกลงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าขาดตัวอะไรไป ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ